ขึ้นรถมาแล้วก็ขับได้แบบสบายๆเนี่ยผมลองอัตราเร่งให้ดู
ได้ทั้งสองคันนะครับ ได้สองคันนะครับ
เนี่ย
มีรถสวนแล้วนะครับ
มั่นใจนะครับว่าพวงมาลัยเขาค่อนข้างมีความแม่นยำแล้วก็ควบคุมง่าย V รุ่นรองท็อปครับจะมีออปชันบางส่วนเนี่ยที่ไม่เหมือนกับรุ่น VL นะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาวเว็บไซต์ autodeft.com ทุกท่านครับวันนี้ครับผมท็อปทาโร่ครับจะพาเพื่อนๆครับไปขับทดสอบกับ Nissan Almera ครับในทริปการเดินทางที่ ริมโขงจังหวัดนครพนมครับมุ่งหน้าสู่ครับจังหวัดขอนแก่นการขับขี่ครับเดินทางไกลในวันนี้ครับจะเป็นอย่างไรบ้างกับเจ้า Nissan Almera รุ่นปรับปรุงโฉมครับปี 2024 และคันที่ผมจะได้ขับทดสอบในวันนี้ครับนั่นคือรุ่นย่อย V นั่นเองจะเป็นอย่างไรติดตามชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ตอนนี้ครับเราก็เตรียมที่จะออกเดินทางจากริมโขงจังหวัดนครพนมแล้วครับกับนี่เลยครับนี่มี Nissan Almera นะครับแล้วก็มี Nissan Kicks ด้วยเดี๋ยวไปดูว่าเส้นทางครับจากนครพนมไปที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็มีผ่านทางโค้งเขา ปิ้งงูครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับตอนนี้ครับผมก็อยู่ใน Nissan Almera รุ่นย่อย V แล้วนะครับผมตอนนี้ก็เตอร์จาก Auto Station ก็กำลัง พาเราเดินทางนะครับไปที่ขอนแก่นเนาะปลายทางใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะผ่านอะไรนะเส้นทางอะไรนะเตอร์
ครับพี่ เขาปิ้งงู
ปิ้งงู
เดี๋ยวไม้เขาปิ้งงูอ่ะพี่ท็อปขับมันจะเป็นโค้งแบบคดเคี้ยวขึ้นเขาลงเขาด้วย
เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะขับเจ้า Almera เนี่ย ในเส้นทางแบบคดเคี้ยวเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปขับทดสอบเนาะอีกช่วงหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าในเรื่องของสเปคแล้วก็รายละเอียดของเจ้า Almera ตัวรุ่นย่อยรุ่น V ก่อนนะก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นรองท็อปนะครับผมซึ่งตัวท็อปสุดเนี่ยของเขาจะเป็น VL นะราคาของตัว VL เนี่ยอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับผมในรุ่น V เนี่ยก็จะถูกลงมาอีก 30,000 บาทราคาของเขาอยู่ที่ 669,000 บาทนะครับผมความโดดเด่นของเขาเนาะภายนอกเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะคล้ายแล้วก็เหมือนกันหมดเลยแต่ในรุ่น V ครับจะไม่มีในส่วนของไฟตัดหมอกแต่รุ่น VL เนี่ยมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมส่วนภายในห้องโดยสารเนี่ยต้องบอกว่า มีฟีเจอร์ออปชันครับในปี 2024 นี้สำหรับเจ้า Almera นะที่เพิ่มเติมขึ้นมาที่มีการเปิดตัวไปเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับผมตัวภายในเนี่ยจะมาพร้อมกับตัวเบาะที่นั่งแบบใหม่ที่เป็นเบาะแบบอะไรนะครับเตอร์
โคเล่โมดูเล่ครับพี่
Colle Module โอ้โหชื่ออาจจะแบบเรียกยากนิดนึงแต่เขาเรียกว่าคุณสมบัติของมันก็คือเป็นเบาะที่ไม่สะสมความร้อนสะท้อนความร้อนอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือเหมาะเลยสำหรับในบ้านเราเมืองร้อนๆแบบนี้จอดรถตากแดดนะครับผมเวลาเข้ามานั่งในรถเนี่ยเจอเบาะหนังอาจจะรู้สึกโอ้โหนั่งเข้าไปทีนี่แบบก้นร้อนเลยแต่ว่าเบาะตัวนี้ก็คือนั่งแล้วก็ไม่ร้อนนั่นเองนะครับผมที่เป็นฟีเจอร์ออปชันที่เพิ่มเข้ามาในรุ่น
อ่าใช่
V นะครับผมนอกจากนี้ครับยังเพิ่มเติมนี่ในส่วนของตัว ระบบกุญแจอัจฉริยะของเขาที่มีในส่วนของระบบล็อกแล้วก็ปลดล็อกรถเนี่ยได้อัตโนมัติเมื่อเราเดินห่างออกจากตัวรถหรือว่าเดินเข้าใกล้ตัวรถในระยะ 2 เมตรนะครับผมก็เรียกได้ว่าไม่ต้องมากดปุ่มอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยก็สามารถที่จะใช้งานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วในรุ่นนี้ก็ยังมีในส่วนของตัวแท่นชาร์จ Wireless Charger ที่จะอยู่บริเวณคอนโซลเกียร์ตรงกลางตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีตัวหน้าจอกลาง Infotainment ตรงนี้ขนาด 8 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ซึ่งต้องเสียบสายอยู่นะครับผมมีกล้อง
ใช่
มองรอบคัน 360 องศามาให้ด้วยนะในรุ่น V นะครับผมความคมชัดก็ ระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้แบบคมชัดมากแต่ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับผมแต่ว่าในรุ่น V รุ่นรองท็อปครับจะมีออปชันบางส่วนเนี่ยที่ไม่เหมือนกับรุ่น VL นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวกระบบ Blind Spot เตือนถอยหลังอะไรพวกนี้ก็คือจะไม่มีมาให้นะครับผมแต่ว่าระบบความปลอดภัยอื่นๆก็ยังมีติดตั้งมาให้ในรุ่น V อยู่นะครับผมนี่ครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของการนั่งโดยสารกันบ้างเนาะผมก็นั่งอยู่ ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับผมความสบายของเบาะนั่งผมว่าก็ โอเคดีนะช่วงรองรับต้นขา พนักพิงหลังค่อนข้างปรับเบาะแล้วก็ง่ายนะซึ่งตัวเบาะก็เป็นปรับแบบปรับมือทั้งฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับผมแล้วก็ผมนั่งโดยสารมาระยะหนึ่งเนี่ยประมาณเกือบ100 กิโลแล้วนะครับผมก็การเดินทางไกลแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะ สบายดีนะช่วงล่างผมนั่งก็มันก็ออกไปทางนุ่มอยู่แล้วแหละทาง Almera นะครับผมก็ให้ความรู้สึกที่ไม่ได้แบบกระแทกกระทันหรือกระด้างอะไรนะครับผมเสียงลมอะไรก็มีเข้ามาให้ได้ยินอยู่บ้างนะแต่ว่าไม่ได้ดังจนแบบรำคาญหรือว่าจะงีบหลับไม่ได้เลยนะครับผมซึ่งนี่เตอร์จาก Auto Station ก็ขับมาระยะหนึ่งละเป็นไงกับเจ้า Almera รุ่นนี้ครับ
ต้องบอกว่ามันเป็นโมเดลใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวก็จริง
อืม
แต่ว่า มันก็ขายมานานแล้วสำหร
อ่าใชั
บโฉมนี้นะครับ
่ ใช่ใช่
ก็ หลายๆคนก็อาจจะเคยดูรีวิวกันมาเยอะแล้ว
ถูกต้อง
แต่ว่าทริปนี้เนี่ยมันก็อาจจะพิเศษหน่อยเพราะว่าเส้นทางที่เราเดินทางในทริปนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะไกลแล้วก็คดเคี้ยวด้วย
ใช่ครับ อืม อ่า
ซึ่งไม้แรกที่เตอร์ขับเนี่ยมันยังเป็นแบบทางไฮเวย์อยู่
อือฮึ
นะครับ จุดที่เตอร์สังเกตหลักๆเลยก็จะมี 2 เรื่องก็คือในเรื่องของอัตราเร่ง
อ่า
นะถามผมอะส่วนตัวเนี่ยอัตราเร่งของ Almera ก็ต้องบอกว่าจี๊ดจ๊าดปูดปาดนะ
อืม
มันเป็นรถในกลุ่มที่เป็น city car eco car ก็จริง แต่ว่าการที่ได้เครื่องเล็ก downsizing 1.0 แต่พ่วงเทอร์โบเนี่ย
ใช่แล้ว
ผมว่ามันตืดกว่าที่เป็น 1.2 แต่เป็น NA
อ่า
อัตราเร่งการเร่งแซงเนี่ยช่วงนี้เราต้องวิ่งแบบคู่กับรถใหญ่บ้างอะไรบ้าง2เลนสวนบ้างอะไรเงี้ยอัตราเร่งแซงอ่ะมันค่อนข้างที่จะไว้ใจได้ ก็ถือว่าเป็นรถ
อืม
city car หรือว่า eco car ที่ออกเดินทางต่างจังหวัดแบบเนี้ยมันไปได้หายห่วงสบายใจ อันนี้คือจุดแรกที่สังเกต
อืม อ่า
แล้วก็จุดที่2ก็คือในเรื่องของอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง
อืม
คือ ตอนที่ผมเอามารีวิวเนี่ยส่วนมากแล้วเราก็จะขับใกล้ๆหรือว่าขับในเมืองเป็นหลักแต่วันนี้เราใช้ความเร็วสูงแล้วก็เดินทางไกลเลย
อ่า แบบยาวๆเลย
ยาวๆเลยเนี่ยผมวิ่งมาใช่
เป็น100 กิโลนะ
ตอนนี้ที่หน้าจออยู่ที่ 17.1 กิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่าประหยัดนะเพราะว่าความเร็วที่ใช้อย่างที่บอกไปว่าผมแช่ก็คือเกิน
ต่อลิตร
120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยาวมากๆแต่มันยังได้
อืม ถูก
17.1 กิโลเมตรต่อลิตรอันนี้ก็ถือว่า ประทับใจนะพี่ท็อปเพราะว่าหนึ่งได้ในเรื่องของความแรงจี๊ดจ๊าดปูดปาดไม่ต้องมาแบบเผื่อระยะเยอะถ้าเป็นสมัยก่อนอีโคคาร์หรือว่าซิตี้คาร์ไม่ต้องลุ้นจะแซงรถใหญ่ทีเราต้อง
อืม อ่า ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องลุ้น ก็ไปได้
ดูแล้วเฮ้ยมันมีรถสวนมันต้องเผื่ออะไร
อ่าใช่ใช่
อันนี้คือเหยียบปุ๊บเปิดขวาคือขึ้นได้เลยแล้วก็ประหยัดน้ำมันอยู่
คือมัน มีความขับสนุกด้วย
มีความขับสนุกด้วย
แล้วก็ยังประหยัดน้ำมันด้วยนะ
ใช่ส่วนช่วงล่างก็ part ของผมอะทางตรงเป็นหลักอาจจะพูดอะไรมากไม่ได้แต่ว่ามันก็นุ่มนั่งสบายอยู่แล้วเพราะว่ารถในกลุ่ม
อืม อ่าใช่
city car อะไรอย่างนี้ก็จะเซตเอาไว้เพื่อเป็นรถใช้งานในชีวิตประจำวันอยู่แล้วก็จะนุ่มๆนั่งสบายเดี๋ยวช่วงบ่ายนั่นแหละของจริงเพราะว่าเขาปิ้งงู
อ่า อ่า โค้งโค้งไม่ต้องบอกว่าไม่เคยมาเหมือนกัน
อ่า อ่า
ต้องไปดูว่าเดี๋ยวเส้นทางจะแบบคดเคี้ยวขนาดไหนนะ
อ่า เดี๋ยวพี่ท็อปก็ไปลองตรงนั้นได้เลยแล้วก็พวกระบบความปลอดภัย
อ่า อืมครับเออ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Almera พี่ท็อปเพราะว่าถ้าเอาแบบแต่ละรายการอะมาเทียบกับคู่แข่งที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ย
อืม อ่าฮะ
แม้ว่าคันนี้จะเป็นรุ่น V รองท็อปนะแต่ออปชั่นอะมากกว่ารุ่นท็อปของบางแบรนด์
อืมก็คือมีแบบมาให้นี่ค่อนข้างที่จะก็คือครอบคลุมการใช้งานความปลอดภัยพื้นฐานเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียว
ใช่ อย่างกล้องรอบคันแม้ว่ามันจะไม่ชัดแต่อีกแบรนด์นึงอ่ะมันไม่มีเลยนะอะไรเงี้ย
ก็ใช้งานได้ <laughs> อ่า
มันก็ไอ้นี่กันไปเลยนะครับ
อ่าอ่าอ่าโอเคก็เดี๋ยว
ได้
ไปดูกันครับตอนนี้ครับผมก็ย้ายมาที่ตำแหน่งผู้ขับขี่เจ้า Nissan Almera แล้วนะก็เดี๋ยวเล่า ในส่วนของขุมพลังของเขารื้อฟื้นกันหน่อยนะครับผมเจ้า Almera ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมเทอร์โบขนาด 1.0 ลิตรนะที่ให้พละกำลังนะครับสูงสุด 100 แรงม้า แรงบิดสูงสุดของเขานะครับ 152 นิวตันเมตรจับคู่ครับส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ Xtronic CVT นะครับผมที่จะให้ อัตราเร่งต่างๆที่ลื่นไหลแล้วก็ต่อเนื่องนะครับผมซึ่งการขับขี่ในช่วงนี้นะจะมีทั้งเส้นทางตรงขึ้นเขาลงเขาแล้วก็มีเส้นทางที่ คดเคี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับช่วงของถนนเส้นทางโค้งปิ้งงูนะครับผมตอนนี้ก็ความเร็วที่ใช้ครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละสถานการณ์นะตอนนี้เป็นช่วงความเร็วระดับ100 ช่วง 80 90 นะครับผมช่วงนี้ผมก็ได้ลองนะครับช่วงจังหวะที่มีการเร่งแซงนะรถคันด้านหน้าช่วงเขานะครับผมการบังคับควบคุมรถเนี่ยก็ต้องบอกว่าเจ้า Almera ครับเขา ค่อนข้าง setting ตัวรถมาให้ขับขี่ได้ง่ายแล้วก็สบายนะ
ตามด้วยปิกอัพแล้วก็จะไฟโค้งขวาซ้ายฮะ
อัตราเร่งตัวขุมกำลังของเครื่องยนต์พันเทอร์โบเนี่ยผมว่าก็เพียงพอครับต่อการใช้งานขับขี่ทั่วๆไปและสามารถเร่งแซงได้อย่างปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ให้ความมั่นใจนะในการขับขี่ในการเร่งในจังหวะต่างๆนะครับผมแล้วก็ feeling ของตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะให้การขับขี่ที่สบายนะการนั่งโดยสารของเขาก็ค่อนข้างสบายนะรถถูกปรับเซตให้มีความนุ่มนวลแล้วก็มีความเกาะถนนนะเมื่อเราใช้ความเร็วอยู่นะครับผมตัวพวงมาลัยของเขาเนี่ยที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า EPS นะครับผมก็มีการปรับน้ำหนักปรับความหนืดเนี่ยตามความเร็วอยู่แล้วก็คือในช่วงความเร็วต่ำๆนะครับการขับขี่ในเมืองตามตรอกซอกซอยต่างๆเนี่ยสามารถควบคุมได้ง่ายทีเดียวนะพวงมาลัยค่อนข้างเบานะครับผมแล้วก็ตัววงของพวงมาลัยเนี่ยสัมผัสค่อนข้างมีขนาดที่วงใหญ่นะแล้วก็ตัวดีไซน์เขาเนี่ยจะเห็นนะว่าด้านล่างเนี่ยมันจะ ตัดตรงนี้ป้านๆไปนะครับผมก็ในช่วงความเร็วการขับขี่ช่วงเดินทางนะครับผมที่ใช้ความเร็ว100 110 120ผมก็รู้สึกว่าการควบคุมพวงมาลัยเนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่มั่นใจดีนะไม่ต้องคอยเขาเรียกอะไรแต่งพวงมาลัยครับเพื่อนๆมันก็จะ ไม่ได้ทำให้รู้สึกเหนื่อยล้านะในการที่ต้องขับขี่ทางตรงไกลๆยาวๆนะหรือแม้กระทั่งในช่วงที่ทางโค้งสลับไปมาเองครับการควบคุมพวงมาลัยครับก็สามารถทำได้แม่นยำนะเป็นรถที่ขับขี่สบายนั่งโดยสารสบายนะ ไปไหนก็ไปกันได้แบบทั้งครอบครัวนะครับผมพื้นที่ห้องโดยสารของเขาก็เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของเจ้า Almera อยู่แล้วนะที่มีพื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างขวางนะครับผมทัศนวิสัยต่างๆก็อย่างที่ได้เคยทดลองขับไปเลย
โอ้จอดด้วยครับ
ซึ่งในปี 2024 เนี่ยครับก็จะเน้นไปที่เรื่องของการปรับอุปกรณ์เพิ่มเติมขึ้นมานะครับมีตัวช่วยมีฟีเจอร์มีออปชันต่างๆเพิ่มเข้ามาในเจ้า Almera นะในแต่ละรุ่นย่อยต่างๆนะครับผมอีกเรื่องนึงเรื่องของเบรกนะครับผมก็สามารถชะลอเบาเบรกได้มั่นใจดีนะ เบรกค่อนข้างมีน้ำหนักที่กดแล้วผมว่าไม่ต้องใช้ความคุ้นชินมากเท่าไหร่นักนะสามารถที่จะขึ้นรถมาแล้วก็ขับได้แบบสบายๆเนี่ยผมลองอัตราเร่งให้ดู
จะได้สักสองคันนะครับ ได้สองคันนะครับมีรถสวนแล้วนะครับ
เนี่ย มั่นใจนะครับผมกดไปมันก็จะมีเสียงเครื่องเนาะเสียงอะไรดังเข้ามา
คนนิสสันบิ๊กเอ็มสีทองยังมีคันครับยังมี
ให้ได้ยินอยู่บ้างซึ่ง เสียงของห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างเก็บเสียงได้เงียบทีเดียวนะพื้นด้านล่างเนี่ยเสียงจากถนนด้านล่างครับค่อนข้างน้อยนะครับผมก็เรียกได้ว่าการเดินทางไกลเนี่ยสามารถทำได้แบบสบายๆเลยเครื่องพันเทอร์โบนี่ไปได้แบบ
ร้อยครับ
เหลือๆเลยนะครับสำหรับเจ้า
ลงแล้วครับ
Nissan Almera ครับตอนนี้ครับเราก็อยู่บนเส้นทางที่ ค่อนข้างเป็นทาง เขานะแล้วก็มีความ คดเคี้ยวนะครับเลี้ยวไปเลี้ยวมานะตอนนี้ก็ เป็นช่วงจังหวะไหลๆความเร็วต่อเนื่องนะครับในช่วงทางโค้งเรียกได้ว่าโอ้โหโค้งซ้ายโค้งขวาเนี่ยสลับกันแบบต่อเนื่องเลยนะแล้วก็เป็น แบบเลนสวนด้วยนะครับผมก็ต้องบอกว่าเจ้า Almera นะครับสามารถที่จะ ขับขี่แล้วก็ควบคุมบนเส้นทางนี้ได้ดีเลยนะผมว่าพวงมาลัยเขาค่อนข้างมีความแม่นยำแล้วก็ควบคุมง่ายอยู่นะครับ มีน้ำหนักที่กำลังดีเลยอัตราเร่งการเดินคันเร่งครับจังหวะของตัวรถต่างๆเนี่ยมีความไหลลื่นดีทีเดียวนะ ก็สามารถที่จะทำความเร็วแล้วก็ พารถเนี่ยไปได้แบบ
เลนอยู่ช่วงครับแซงมาเลยครับ
ไหลๆเรื่อยๆเลยนะครับไม่ได้รู้สึกว่าตัวรถจะ ขึ้นเขาไม่ไหวไม่มีกำลังนะเราสามารถที่จะ เรียกกำลังเดินคันเร่งได้แบบ สบายเลยนะครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ขับขี่สนุกทีเดียวนะ สำหรับเจ้า Nissan Almera นะบนเส้นทางช่วงนี้นะครับที่มีความโค้งเนี่ยต่อเนื่องเลยครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยโค้งซ้ายเสร็จยาวๆเทิร์นขวา ยาวๆเลยนะครับ ทัศนวิสัยในการมองต่างๆผมว่าชัดเจนดีนะครับผม เนี่ย แล้วก็มีบางจังหวะที่เราสามารถที่จะ เรียกกำลังใช้ความเร็วได้นะครับผมมีเนิน มีทางลาดอะไรต่างๆตรงนี้นะโอ้โหต่อเนื่องเป็นช่วงที่ขับสนุกทีเดียวครับต้องบอกเลย เนี่ยมันจะมีโค้งลึกโค้งยาวเมื่อกี้มีผมขับมาเป็น เรียกว่าเป็นตัว U เลย ก็ช่วงล่างค่อนข้างมีความ แข็งขึ้นมาในระดับหนึ่งนะไม่ได้แบบนุ่มจนรู้สึกย้วยแล้วนั่ง แล้วจะเวียนหัวนะครับผมสำหรับใครที่เมารถง่ายช่วงนี้ก็อาจจะต้อง ระวังหน่อยถ้าไปเจอรถที่แบบย้วยๆนะ เจอทางโค้งแบบต่อเนื่องอย่างนี้อาจจะเมาได้นะครับแต่ว่าใน Nissan Almera เนี่ยถ้าขับแบบเนียนๆดีๆความเร็วแบบ ไม่กระโชกโฮกฮากนะก็น่าจะ รอดอยู่นะครับผมพาดูภายนอกกันนิดนึงครับกับเจ้า Nissan Almera รุ่น V ที่ผมขับมานะ ก็รุ่นนี้ก็มีไฟหน้า LED นะแต่ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับกระจังหน้าสีดำเงาครับนี่ล้อ มันก็จะเป็น ลักษณะนี้เลยนะครับสำหรับรุ่น V นะครับกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับมีกล้องมีระบบกุญแจอัจฉริยะที่ปรับปรุงใหม่ในปี 2024 นี่ไฟท้ายไฟเบรกเป็นแบบ LED มีการตกแต่งด้วย คาร์บอนนะครับบริเวณชายด้านล่างด้วยแล้วก็มีลักษณะการออกแบบที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคล้ายๆในส่วนของ diffuser เลยนะครับนิสสันก็เป็นโลโก้ใหม่ละ ก็ ยังเป็น Nissan Almera ที่คุ้นเคยกันว่าอย่างไรก็ได้อันนี้ก็เป็นตัวที่ ถูกลงมานะครับผมแล้วก็มีอย่างรุ่นท็อปนี่รุ่นท็อปที่มาพร้อมกับ ชุดตกแต่งคันนี้ก็เป็น VL นะครับผมความแตกต่างเลยชัดเจนเลยด้านหน้าสังเกตได้กับนี่เลยครับ ชุด ตรงนี้จะเป็นชุดตกแต่งเพิ่มแล้วก็มีในส่วนของไฟตัดหมอกนะนี่คันนี้เป็นแบบ two-tone นะครับผมมี สปอยเลอร์ด้านท้ายสีดำนี่เป็นชุดตกแต่งนะสเกิร์ตด้านหลังลักษณะเป็นแบบท่อคู่ตรงกลางด้วยนะอันนี้ก็เป็น สีสันที่สวยงามทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า Almera นะครับและนี่ครับก็คือทั้งหมดกับการเดินทางในวันนี้กับทริปของทางนิสสันครับที่เริ่มจาก นครพนมครับริมแม่น้ำโขงที่จะเป็นไม้แรกครับของเราในทริปนี้เดินทางมาถึงขอนแก่นครับก่อนที่ไม้ต่อไปครับทริปหน้าครับจะเดินทางต่อครับเพื่อไปสุดอีกฝั่งหนึ่งของประเทศไทยของเราครับวันนี้ครับผมกับการเดินทางไปกับ Nissan Almera ครับต้องบอกว่าการเดินทางไกลออกต่างจังหวัดแบบนี้ครับสามารถทำได้แบบสบายๆการโดยสารก็เรียกได้ว่าสบายมากเลยทีเดียวอัตราเร่งฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเรียกได้ว่าครบครันมากทีเดียวครับสำหรับเจ้า Nissan Almera นะครับผมซึ่งในทริปนี้ก็มีเจ้า Nissan Kicks e-Power เดินทางมาพร้อมกันด้วยนะครับเป็นไงบ้างกับเจ้า Almera รุ่นปรับโฉม 2024 ที่มีการปรับอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะตอบโจทย์การใช้งานได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้ครับผมครับท็อปทาโร่และทีมงาน Autodeft ของเราครับต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยและอย่าลืมครับติดตามเราได้ทุกช่องทางครับพิมพ์เลยครับ AUTODEFT Autodeft วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ